สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องพี่อาร์ตและกลับมาพบกับรถรุ่นที่หลายๆคนเรียกร้องครับ request มามากมายกับ BMW Series ห้า e39 ครับอีกหนึ่งรถในตำนาน คันนี้นั้นมาในสภาพที่ทรุดโทรมขับไปขับมาแล้วชอบ heat ชอบไปต้องไปจอดข้างทางนะฮะ กินข้าวลิงไปหลายรอบ ภายในนั้นสภาพค่อนข้างทรุดโทรมภายนอกนั้นเป็น part เอ็ม ห้า มา แต่จะมีร่องรอยบ้าง จุกจุกจิกจิกนะฮะเรียกว่ามีอะไรให้เราสนุกกันหลายส่วนรวมถึงตัวปุ่มแอร์นั้นค้างฮะทำให้สตาร์ทรถปุ๊บเนี่ยแอร์ติดแล้วก็พัดลมเนี่ยวิ่งบรูดไปจนสุดและปุ่มอื่นๆนั้นกดไม่ได้เลย กุญแจมาเนี่ยใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่เก็บกัน อันนี้เช็คแล้วเนี่ยดอกกุญแจทำงานได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำกุญแจดอกใหม่ไปอีกหนึ่งดอกดีขึ้น แต่ก็ยังไม่หายสรุปสุดท้ายคันนี้นั้นตัวกล่องรับสัญญาณตัวควบคุมนั้นเสียฮะก็เลยหามาเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้กุญแจใช้งานได้เป็นปกติ เสร็จแล้วเนี่ยเรียกช่างแม็กช่างกุญแจที่เราใช้งานประจำนั้น มาจัดการทำกุญแจสำรองเพิ่มอีกหนึ่งดอก โดยท่านเจ้าของ request ว่าอยากได้กุญแจพับ จัดการกัดดอกกุญแจใหม่ก๊อปปี้สัญญาณกุญแจใส่เข้าไปในดอกชุดใหม่ ตอนนี้ทุกอย่างใช้งานเรียบร้อยนะฮะเบ็ดเสร็จจบไปทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เอ้าได้เวลาไปเช็คถึงเรื่องความร้อนขึ้นเสียทีไป พี่เน่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะคันนี้เป็นไงบ้าง
ก็
มหากาพย์หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ก็เป็นไปตามขั้นตอน เราก็ทำตามขั้นตอนนี้เปลี่ยนเราเปลี่ยนรางเปลี่ยนรางโซ่ไปแล้วปิดอ่าง
ตัวนี้ปัญหาก็คือรางโซ่เหมือนเดิมเนาะ
แล้วก็ อ่า เปลี่ยนแค่รางโซ่อย่างเดียวโซ่ก็ยังแข็งแรงอยู่เมื่อกี้ก็มีปัญหาครับ ปิดฝาสูบไปแล้ว ขันกำลังขัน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 กับขันตามสเปค นี่คือรอยที่เราเราปิดฝาสูบไปแล้วรอยกด
อ่าพิมพ์สุดไปแล้วใช่รอยประคมประเกณฑ์ไป
ใช่ แต่ขันพอขันได้สเปคปุ๊บน็อตไม่แน่น เอาแล้วปัญหามาสองตัวเลย
นี่คือนี่คือขัน torque นะขัน torque ตามสเปคนะเราไม่ได้ขันส่งเดชนะ
ขัน torque นะครับ ครับ
ปั๊บไม่แน่น
ขันไม่แน่นสองตัวเลย
ลูด
รูดครับน็อตถอนขึ้นมาเลย ถ้าดูดีๆน็อตเกลียวมันจะล่อนออกจากจากเป็นร่อน
อ๋อมันก่อนออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าภาษาช่างก็เรียกว่าเกลียวมันถอน
อ่าใช่เกลียวร่อน ก็เดี๋ยวอาร์ไอฝังเกลียวฝังเกลียว
ไปตาบ ฝังเกลียวใหม่
ฝังเกลียวสแตนเลสก็ปิดฝาสูบก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวประกงประกอบเก็บรายละเอียด
ยกเครื่องออกมาไล่ใหม่หมดนะฮะซึ่งอันเนี้ยท่านเจ้าของเขาสั่งเลยครับว่าพี่อาร์ตยกออกมาเลยผมอยากจะให้มันจบๆไปผมจึงยกออกมาไล่รอบเครื่องเช็ครั่วซึมเปลี่ยนท่อนงท่อน้ำเช็คฝาวงฝาวาว่ารั่วหรือว่าโก่งหรือเปล่าเพราะว่ามันมีอาการชอบ heat ซึ่งเท่าที่ประเมินเนี่ยอาการ heat บ่อยๆมันเป็นผสมกันระหว่างตัวท่อน้ำที่ค่อนข้างเก่าบางจุดมีอุดตันวาล์วน้ำเล็กน้อยแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตอนที่ผมรื้อออกมานั้นพัดลมแอร์ไม่ทำงานครับอ๋อไม่ติดถึงว่า
อ๋อพัดลมแอร์เสีย
คือบางทีขับ heat บ้างไม่ heat บ้าง
ใช่ครับพอเราเปิดแอร์เปิดแอร์ความร้อนความร้อนจากไอ้รังผึ้งแอร์มันก็เข้าไปในไอ้นี่
อ๋อ
อ่าความร้อนขึ้นจากไอ้นี่พัดพัดลมเสียพัดลมหน้า
แต่พัดลมเขาไม่ทำงานก็เลยพากันร้อน
ใช่ครับดังนั้นก็ไม่มีอะไร
ก็เรียกว่าไม่ไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ก็หนักหน่อยเพราะว่าตามอายุเขานะพี่นะ
ใช่ครับ
สภาพ ยังโอเคอยู่เนาะวาล์วเบอร์สวยเนาะ
อ่าใช่ไปไอเจียวาเจียวาวมาหมดแล้วครับเก็บใส่หน้า
ได้อยู่ อ๋อถ่ายหน้ามาแล้วเก็บหมดแล้ว
ใช่ใช่ครับ
นี่หน้าใสมาสวยงามเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
ใช่
เป๊ะ ทดสอบขับดูอาการ over heat หายไปนะฮะแต่เราเจออีกอาการหนึ่งคือถ้าเกิดน้ำมันต่ำกว่าครึ่งถังตัวเข็มบอกระดับน้ำมันในถังนั้นแสดงผลผิดพลาดนะฮะก็วนรถกลับไปที่รถ runner ใหม่จัดการเปลี่ยนลูกลอยในถังเบ็ดเสร็จคันนี้ยกเครื่องออกมาประกอบใหม่ซ่อมไปทั้งหมดจบไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กับแปดร้อยสิบหก บาท ตอนแรกที่ยกเครื่องออกมาแล้วมาแก้ฝาสูบบดวาล์วทำเกลียวใหม่เบ็ดเสร็จนะผมนึกว่าจะเยอะกว่านี้แต่ออกมาถือว่าราคารับได้เอ้าเรามาไล่ในส่วนของช่วงล่างกันต่อช่วงล่างเนี่ยก็เรียกว่าโดนเกือบยกแพนะฮะโดนปีกนกบนปีกนกล่างปีกนกหลังคันชักหนอกคันชักในลูกหมากคันชักเหล็กกันโคลงยางกันฝุ่นแหลกโช้คอัพหน้าหลังแล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบของโช้คอัพช่วงล่างเราเล่ากันแบบเร็วๆเพราะว่าไม่มีอะไรซับซ้อนครับอยากให้ดูราคาเฉยๆนะฮะว่าเบ็ดเสร็จช่วงล่างที่ทำไปรวมโช้คอัพนั้นจบไปที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทใครที่ขับรุ่นนี้อยู่ราคาช่วงล่างท่านอยู่ประมาณนี้รวมกับหมวดเครื่องยนต์นะฮะคันนี้นั้นซ่อมบำรุงไปเนี่ยเข้าเข้าออกออกกับอู่ไปสามรอบเนี่ยจบไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยสิบหก บาท หลายคนก็มองว่าโอ้โหพี่มันจะซ่อมเยอะไปไหมกับราคารถของเขาตอนนี้จริงๆถ้าเราแยกเครื่องกับเกียร์ออกมาเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยแสนกว่าบาทที่เหลือจะเป็นช่วงล่างแต่ก็ต้องมีคนคิดอีกว่าเฮ้ยแสนกว่าบาทเนี่ยเคยมีคนคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆนะครับคันอื่นๆโอ้ยซ่อมขนาดนี้เนี่ยวางเครื่องใหม่ดีกว่าต้องบอกกันนะฮะรถอายุขนาดนี้เนี่ยถ้าท่านวางเครื่องตรงยุคไม่ข้าม body เนี่ยเครื่องที่ท่านวางมาเนี่ยอาจจะต้องซ่อมและอาจจะซ่อมซ่อมหนักและจะต้องซ่อมหนักเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าท่านไม่รู้สภาพอันนี้เจ้าของรถเขาใช้มาแล้วเนี่ยเขาก็เอามาซ่อมบำรุงผมว่าก็เป็นอีก solution หนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าไม่มีถูกไม่มีผิดจะวางเครื่องใหม่ก็ได้จะเอาเครื่องเก่ามาซ่อมก็ได้อยู่ที่เพื่อนๆจะประเมินว่าสภาพท่านนั้นทรุดโทรมแค่ไหนทีนี้มา มาดูในส่วนของ จุดอื่นกันบ้าง คันนี้นะครับจะมีอยู่หนึ่งจุดที่เป็นประเด็นมาตั้งแต่ต้นก็คือว่าตัวปุ่มกดแอร์ฮะมันจะค้างค้างที่ตัวบวกฮะดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถมันก็จะเร่งแอร์มาพุ่ง ไปจนสุดนะฮะไม่สามารถกดหรี่ ไม่ใช่ไม่สามารถสิสามารถกดหรี่ได้กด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 ไปปุ๊บ พอปล่อยมือปุ๊บมันก็จะเร่งขึ้นมาดืด ทำให้ไม่สามารถเปิดแอร์ได้ไม่สามารถปิดแอร์ได้ไม่สามารถกดปุ่มอะไรบนแผงแอร์ตรงนี้ได้เลยนะฮะซึ่งมันจะมี solution ในการแก้ไขอันดับแรกก็คือว่าหามือสองมาเปลี่ยนอันดับที่สองก็คือซ่อมนะฮะแล้วก็ซ่อมจะมีอยู่สองแบบด้วยกันคือซ่อมเท่าที่ทำได้ กับสั่งปุ่มตัวเนี้ยจากเมืองนอกซึ่งเป็นปุ่มจีนนะครับ สั่งมาแล้วก็รื้อซ่อมเปลี่ยนปุ่ม แล้วก็แก้ไขแผงวงจรข้างใน ซึ่งในการซ่อมแล้วก็เปลี่ยนปุ่มเนี่ยเราจะต้องมั่นใจก่อนว่าตัวแผงนั้นทำงานเป็นปกติไม่ได้ว่าแผงสงแผงเสียนะฮะเสียเฉพาะตัวปุ่ม คันนี้เนี่ยตัวแผงทำงานเป็นปกติก็จัดการรื้อออกมาแก้ไขตัวกระเดื่องแก้ไขสปริง ซึ่งสปริงที่มันเสียหายเนี่ยเราย้ายปุ่มนี้นะครับย้ายมาใส่แทนเพราะปุ่มนี้เนี่ยคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็ย้ายตัวนี้มาใส่แทนตัวนี้เอา แล้วก็พยายามแก้ไขให้ได้ดีที่สุดโดยใช้ปุ่มเดิมทั้งหมด ก็ทดลองใส่ไปดูนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยครับ อาการหายเป็นปลิดทิ้งสามารถเร่งแอร์ได้ ลดแอร์ได้ฮะสามารถปิดแอร์ได้ด้วยไม่งั้นเมื่อก่อนเนี่ยสตาร์ทมาคือติดเลยนะครับ อันนี้เรียบร้อยหายห่วง ส่วนเรื่องปุ่มเนี่ยไม่ต้องถามนะครับว่าให้ใครซ่อม อันนี้ต้องเรียกว่าใช้สายสัมพันธ์ส่วนตัว ขอร้องให้เขาช่วยไปธุระซ่อมให้แต่อันนี้เรียกว่าเป็นเคสพิเศษ เป็นอีกหนึ่งเคสที่เราไม่สามารถให้เบอร์ช่างได้เพราะว่างานมันยุ่งยากหยุมหยิม แล้วก็เสียเวลาแบบมากๆ โดยที่เขาไม่สามารถจะคิดเงินถูกได้ว่าคิดตังค์เท่าไหร่ดี เอ้าอย่าเสียเวลาครับ เรามาจุดที่สองดีกว่าครับ คือภายในของคันนี้ ภายในนั้นค่อนข้างยับเยินครับ แน่นอนครับตามอายุรถ ตัวเบาะคู่หน้านั้นไม่ไหวแล้วนะครับ แผงค่าต่างๆเนี่ยถลอกปอกเปิกมากๆ ตัวพลาสติกต่างๆนั้นก็สีถลอก แล้วก็สีเฟดมีแตกหักบ้างตามประสา
นี่ก็ไปหมดแล้ว
เป็นอย่างนี้ทุกคันเลยนะ ไม่ว่าจะจอดมากจอดน้อย
แล้วเออผมจอดในบ้านนะพี่ พี่คิดดูดิ
คันนั้นก็ว่าแบบจอดอยู่กลางแดดนั้นหนักแล้วนะ คันนี้จอดในบ้านก็เป็นนึกว่าเป็นอาการประจำตัว นี่ก็มาตรฐาน
ใช่ ไปหมดแล้ว ไอ้นู่นก็
แต่อันนี้โหดมาก
มีน็อต
ก็นำส่งครับช่างก๊อต เอ ที Car Interior ตรงวัชรพลให้เขาจัดการทั้งหมด ซึ่งช่างก๊อตนั้นเย็บเบาะคู่หน้าใหม่เป็นหนังแท้เบาะคู่หลังนั้นฟอก แผงประตูฟอก แล้วก็ทำสีใหม่ ตรงเบรกมือก็เย็บถุงหนังแท้หุ้มเข้าไปใหม่ ส่วนตัวช่องวางแก้วคอนโซลกลาง ก็จัดการลอกสีเก่าแล้วพ่นสีเปลี่ยนม่านด้านหน้าใหม่เรียบร้อย ส่วนช่องวางของใต้ช่องแอร์ด้านหลังนั้น ลอกสีเก่าทำความสะอาดและพ่นสีดำกลับคืนเข้าไป ช่องวางแก้วที่ชอบหักผมสั่งอะไหล่เอามาใส่กลับคืนเข้าไปผ้าหลังคาหุ้มใหม่เสา A เสา B เสา C ทั้งหมดนั้นหุ้มใหม่รวมถึงแผงลำโพงด้านหลังเรียกว่าคันนี้นั้นภายในทำใหม่เกือบทั้งหมดเป็นอันเรียบร้อยสวยงาม เสร็จแล้วก็เอาไปหาช่างเขียวครับแก้ไขม่านกระจกหลังไม่ทำงาน แล้วก็ซ่อมรางกระจกหลังด้านขวาไปด้วย ทีนี้จุดพีคก็คือว่าคันนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นอยู่ แม้เราจะทำภายในใหม่มาเกือบทั้งคันแต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะฮะยกเบาะหลังขึ้นมาโอ้โห เจอแล้วครับ แผ่นแดมใต้เบาะเสื่อมเสียเหม็นนะฮะ ตรงนี้ก็ใช้สูตรเดิมครับ โละแผ่นใต้เบาะออกไปทั้งหมด ปูแผ่นแดมเครื่องเสียงกลับลงเข้าไปใหม่ กลิ่นที่ฟุ้งจากใต้เบาะหายไป เบ็ดเสร็จนั้นงานภายในรวมไปทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท กับระยะเวลาทำรวมเดือนเชียว จากนั้นแล้วก็เหลือบไปดูฟิล์มฮะโอ้โหฟิล์มเนี่ยร่อนไม่มีสภาพแล้วก็จัดการเปลี่ยนฟิล์มใหม่นะฮะยังคงใช้บริการกับคุณนก Sound Station เลือกใช้ สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear บานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ บานหลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ซ้ายขวา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Entertainment คันนี้นะครับก็เดิมเนี่ยทำเครื่องเสียงมามีแอมมี sub มาแล้วก็ลำโพงใน ประตูเนี่ยเหมือนจะเป็น Focal เพราะว่าส่องแล้วมันมีประกายทองทองมาเบื้องต้นวิทยุไม่ทำงานนะฮะตัว front สั่งและเพลงคือมันเงียบไปทั้งคันเลยครับเดี๋ยวก็ทางพี่ช่างจากคุณนก Sound Station ก็จะเช็คระบบดูก่อนว่าที่ไม่ดังนั้นเกิดจากอะไร front เสียแอมเสียฟิวส์ขาดอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไล่แก้ไขไปก่อนพอเราตรวจระบบเสร็จแล้วแก้ไขให้มันดังมาแล้วหาจุดเสียแล้วก็ค่อยมาไล่เก็บงานเอาที่สำคัญคันนี้นั้นท่านเจ้าของสั่งนะครับว่าให้เปลี่ยนจอ Android และเพิ่มกล้องถอยไปด้วยให้ครบๆใครที่ใช้ e สามเก้า อยู่ขอแสดงความยินดีด้วยครับเขามีจอ Android ตรงรุ่นเข้าเบ้าเดิมเลยฮะถอดชุด Head Unit เดิมออกมาใส่จอเข้าไปใหม่มาพร้อมแป้นรับกับคอนโซลกลางได้อย่างลงตัวตัวจอนั้นจะมีสองแบบครับ สอง เค กับ สี่ เค ผมเลือกใช้ตัวที่ย่อมลงหน่อยคือใช้เป็นแบบ สอง เค ผมว่าก็เพียงพอแล้วตัวจอเนี่ยราคา
เซ็นทรัลเวิลด์
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทประกบกับกล้องถอย สามพันห้าร้อย บาทที่ต้องบอกเสมอว่าเป็นราคาที่ซื้อพร้อมกับจอ Android ส่วนการทำงานนั้นหายห่วงฮะลื่นไหลการตอบสนองทำได้ดีฟังก์ชันมีครบครันสามารถใส่ซิมการ์ดได้ที่สำคัญเราได้ฟังก์ชันกล้องถอยมาใช้งานด้วยทั้งหมดทั้งมวลนะฮะในส่วนของฟิล์มจอ Android และกล้องถอยนั้นจบไปทั้งสิ้น สามหมื่น กับอีกเก้าร้อยบาท สตาร์ทเหมือนปกติครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท ทีนี้เราหันมาดู ในส่วนของตัวถังนะคะนี้เก็บไปไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราอยากจะค่อนข้างจำกัดงบแล้วก็เป็นรถที่ใช้งานทุกๆวันนะครับผมไม่ได้จัดการทำสิ่งใหม่ทั้งคันเพียงแต่ว่ามันจะมีรอยบุบนะฮะที่ตัวบันไดทางฝั่งซ้ายมือแล้วก็เคาะแก้ออกมาตรงนั้นสีไม่เรียบร้อยกันชนมีถลอกก็เก็บไปโดยเฉพาะตัวตะแกรงหน้าตรงช่อง เอ็ม ห้า นี่นะครับตะแกรงมันแตกกรอบหมดแล้วนะฮะก็หามาใส่หาไม่ได้สรุปแล้วเนี่ยเผอิญไปรื้อหลังอู่อู่สีนะครับที่ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะหลังอู่สีเนี่ยเขาจะมีตะแกรงที่เขาตัดจากอะไรมาไม่รู้หน้าตาเหมือนกันเลยแกก็ช่วยนะครับเป็นธุระ ดี ไอ วาย เนี่ยตัดช่องแล้วก็รัดเข้าไปให้ฟรีไม่คิดค่าบริการแต่ว่าอาจจะไม่เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าจะใช้ cable tie รัดตอนนี้เรารัดชั่วคราวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาตัวกันชนหน้าหรือช่องตะแกรงเนี่ยตรงรุ่นพอดีพอดีใส่เข้าคืนไปแล้วก็รถอายุขนาดนี้แล้วนะฮะยางขอบไฟหน้าลาโลกตัวกระจังหน้าลาโลกครับก็เบิกเปลี่ยนมาให้ใหม่แน่นอนครับยางขอบกระจกบานหน้าเปื่อยยุ่ยไม่เหลือชิ้นดีนะครับก็เรียกช่างมาจัดการเดินให้ใหม่อันนี้มันไม่ได้ของแท้นะครับจะเป็นเรียกว่าเหน็บยางนะฮะมีบริการบน Facebook มากมายเพื่อนๆก็เลือกใช้ได้เลยนะฮะนี่ก็คือเหน็บยางใส่เข้าไป ที่กระจกบานหน้ากระจกบานหลังนั้นปล่อยไว้เพราะว่ายางเหมือนเคยเปลี่ยนมาแล้วยางขอบประตูเดิมเนี่ยมีอาการขาดมีอาการเปื่อยนะครับแล้วก็ทรุดตัวหมดแล้วมีโอกาสที่ลมจะเข้ามาได้แล้วก็ตัวยางเนี่ยมีขาดประตูหน้าประตูหลังคือเรียกว่าขาดเกือบทุกชิ้นก็ใช้ยางเทียบนะฮะที่หน้าตาเหมือนเดิมทรงเดิมเข้ารูปมากกว่าเดิมนั้นใส่กลับเข้าไปอ้อที่ใช้คำว่ามากกว่าเดิมเพราะว่าเดิมเนี่ยท่านเจ้าของอาจจะเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวโค้งเนี่ยมันเข้าไม่เรียบร้อยช่างที่เหน็บยางบอกว่าน่าจะเป็นของ Isuzu เอามาใส่อันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่สี่บานสวยงาม เบ็ดเสร็จงานส่วนตัวฐานนะครับผมเก็บสีบางจุดเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนช่วงหน้าฝากระโปรงคู่หน้าและคู่หลังเปลี่ยนไปปัดน้ำฝนนะฮะเปลี่ยนยางขอบกระจกยางขอบประตูยางขอบไฟหน้าต่างๆนั้นรวมถึงพลาสติกซุ้มล้อจบไปที่ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ปิดจบด้วยการทำ car detailing เหมือนเดิมครับคันนี้เนี่ยจัดการขัดสีซึ่งขัดสีคันนี้จะขัดหนักกันหน่อยเพราะเราทำสีมาไม่เยอะมีหลายๆจุดที่มันมีร่องรอยลึกเราก็จะรบกวนทาง car care เขาขัดเยอะหน่อยเสร็จแล้วก็จัดการซักพรมทำความสะอาดภายในฟอก seat belt ซึ่งตัวเบาะนั้นเช็ดทำความสะอาดเฉยๆเพราะว่าเราทำมาแล้วหลังจากนั้นก็ล้างห้องเครื่องฟอกฝาท้ายและขัดไฟหน้าเพิ่มความสดใส เบ็ดเสร็จนั้นจบ car detailing ไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท หลังจากใช้เวลาปั้นมาประมาณ สี่ เดือนกว่าๆนะฮะในที่สุดเจ้า e39 คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เสียทีถ้าเราแยกการซ่อมมาเป็นหมวดหมวดนั้นถือว่าไม่ได้หนักแต่พอรวมกันไปแล้วเนี่ยยอดเนี่ยไปถึง สามแสน กว่าบาทเรียกว่าทะลุราคาตัวรถไปพอสมควรอันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลครับเพราะว่ารถแบบนี้นั้นคุณอย่าลืมว่าคุณกำลังซ่อมรถที่ราคาป้ายแดงหลายล้านบาทราคาอะไหล่อาจจะมีถูกลงบ้างแต่ก็ไม่ได้ถูกลงเยอะขนาดนั้นนอกจากคุณจะไปหาซื้ออะไหล่ปลอมอะไหล่จีนมาซ่อมแต่บอกเลยมุมผมจะเป็นการซ่อมด้วยอะไหล่แท้หรืออะไหล่ โอ อี เอ็ม จากเยอรมันคุณภาพสูงใครที่ซ่อมได้ถูกกว่านี้ยินดีด้วยใครที่มีอู่แถวบ้านทำออกมาแล้วราคาใกล้เคียงแพงกว่ากันนิดหน่อย ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ่อมอู่แถวบ้านครับสะดวกดีเพื่อนๆดูแล้วฟินกันไหมมีจุดไหนที่ท่านเสียเหมือนกันหรือเปล่าใครที่เห็นว่าเฮ้ยรถตอนนี้ในตลาดเนี่ยราคาแสนกว่าบาทเองจะเอามาเล่นเนี่ยก็ลองดูคลิปนี้กันดูครับว่าค่าใช้จ่ายคร่าวๆประมาณเท่าไหร่เผื่อท่านจะได้วางแผนบริหารจัดการค่าใช้จ่ายของท่านได้อย่างถูกต้องซึ่งต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยปั้นแบบเบาๆกลางๆนะครับไม่ได้ปั้นแบบทุกอนูถ้าใครที่ดูตัว อี สี่ สิบหก มาเนี่ยผมจะบอกว่าผมมีปั้นทั้งหมดสาม step นะครับหนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็นการปั้น step ที่สองซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วแล้วก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับรถที่เราวิ่งใช้งานได้ทุกๆวันก็หวังว่าคลิปนี้คงพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าให้ความบันเทิงได้บ้างแล้วก็แอบกระซิบว่ายังเหลืออีกหนึ่งคันครับคันนั้นรถในตำนานถ้าเจ้าของจอดลืมไว้สี่ปีครับใกล้เสร็จแล้วนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อนสวัสดี บาย